สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ผักหนามนะครับ ผักหนามที่อยู่ตามป่านะครับ ตามป่าตามอะไรนะครับ เนี่ยต้นของเขาที่ที่อยู่แบบนี้ครับ แล้วขึ้นมาแบบนี้ ยอด ยอดกำลังพอหน้าเก็บไปกินเก็บไปทานขนาดนี้ครับ ผักหนามมี ต้นนี้มีอยู่สองยอดนู้นข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้จะมีอีกสองสามต้นอยู่จากช่วงตรงนี้ครับ นู่นนะครับช่วงข้างล่างนะ นี่ผมตามขึ้นมาจากข้างล่างเพราะว่าผมเห็นต้นข้างล่าง เพราะว่าผมเห็นต้นข้างล่างผมก็ตามขึ้นมามาเจอสองต้นนี้ สังเกตดูถ้ามันมีอยู่ข้างล่างแบบตรงนั้นนะครับ ผมจะ บอกวิธีสังเกตถ้าสมมุติว่ามันเราเดินขึ้นมาจากตีนเขาใช่ไหมครับเราเจออยู่ตีนเขาก็ให้เดินตรงมาเลยครับ เดินตรงตามร่องน้ำตาม ตามไหล่เขาตามร่องเขาขึ้นมาครับ ขึ้นมาตรงๆเลย แล้วก็มองหาด้านบนๆด้านบนๆตามไหล่เขาตามอะไรเงี้ยครับ เนี่ย ด้านบนนี่ผมว่าน่าจะต้องมีอีก เพราะว่า เพราะว่ามันพวกนี้ถ้ามันโตขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแตก แตกยอด ถ้าเราไม่ได้เก็บนะครับ ปีนี้สมมุติถ้าเราไม่ได้เก็บมันก็จะแตกยอดแตกใบ แล้วก็จะมีดอกมีดอกแล้วก็ร่วงลงไป น้ำก็พัดพาลงไปตามไปเกิดอยู่ข้างล่าง เราก็ตามจากข้างล่างขึ้นมามาอยู่มา มาข้างบน เราก็จะพบ ต้นใหญ่ของมันครับ เนี่ยครับแบบนี้ นะครับผักหนามเกาหลีหรือผักทึบลึบนะครับ ผมจะเก็บ นะครับเก็บเก็บแล้วก็ได้แบบนี้ นะครับ ผักทึบลึบ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยครับมันก็ก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ แล้วเขาจะแตกขึ้นมาอีกครับเขาจะมีหน่อเล็กๆเนี่ยรอบๆเนี่ยครับอย่างนี้เป็นตา นี่ก็เป็นตานี่ก็เป็นตาอีกตาหนึ่งนะครับ อย่างมีอยู่สี่ตาเดี๋ยวเขาก็จะแตกถ้าอันนี้ถ้าอันนี้โตขึ้นมามีคนมาเก็บยอดนี้ สมมติมาเก็บยอดนี้ไปยอดนี้มันก็จะแตกโตขึ้นมาอีก ไม่ก็ยอดนี้ก็จะแตกโตขึ้นมาอีกนะครับ ยอดนี้ เนี่ยแบบนี้ครับ ก็จะมียอดข้างๆ มีตาข้างๆของเขานะครับ ก็จะแตกขึ้นมา นี่ผมจะเอาไปสองยอดเพราะว่า ผมจะเก็บแค่ครั้งเดียวนะครับ จะมาดูแค่ครั้งเดียว ปีหน้าค่อยมาดูอีก นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวยอดนี้เขาก็จะโตขึ้นมา มาแทนยอดนี้แหละครับ ใหญ่เท่ากันเหมือน ใหญ่เท่ากันครับ แต่ว่ามันจะอยู่ด้านขอบ มันจะอยู่ด้านขอบแบบนี้ครับ ว่ายอดนี้เราเก็บไปแล้วยอดใหญ่ ยอดใหญ่แล้วนี่เราเก็บไปแล้วมันก็จะเหลือยอดข้างนี้แล้วก็จะเหลือยอดเล็กนี้ก็จะใหญ่เท่ากัน แต่ว่ามันจะไม่ มันจะไม่เป็นช่อแบบนี้ครับ มันจะแตก จะใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะแตกบานออกเลย เออ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนอีกไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวขอ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่ผม บอกว่าตามมาจากข้างล่างมาเจออีกต้นหนึ่งข้างบน เนี่ยครับ ตามจากข้างล่างมามาเจอข้างหนึ่งอีกต้นข้างบน นะครับ สั้นไปวันนี้เอาเลยครับเดี๋ยวอีกหลายวันผมจึงจะได้มา นู่นข้างบนนั้นมีอีกครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนอีกนะ นู่นนะครับ ด้านบนท่านนะครับเห็นไหมครับตัวเล็กๆขาวๆนะครับช่วงตรงนี้ดูปลายนิ้วมือผมนะครับ จากต้นนี้ขึ้นไป ก็สังเกตไปด้านบนอีกจะมีอีก นี้เป็นต้นกลางนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นข้างล่างที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับช่วงตรงนี้ เนี่ยช่วงตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ผมจะซูมให้ดู เนี่ยครับสองต้นเนี้ยสองต้นนี้ที่ว่าเราเก็บมาเมื่อกี้นี้ มันจะตรงขึ้นมาเลยครับนู่นทางล่างก็จะมีอีกต้องทางนะครับจะเป็นทางรอยรถรอยเขาขนไม้ ขึ้นมาก็จะมีนั่น มีต้นหนึ่งแล้วก็จะมีไม้ต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วข้างบนนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู โอ้หนามเยอะ เนี่ยหนามมันนะหนามอะไรก็ไม่รู้เยอะเลย สังเกตวิธีการตามผักหนามนะครับ ก็ไม่มีใครบอกผมนะครับแต่ว่าผมก็ สังเกตเอา ใช้ วิธีสังเกตเอา เนี่ยครับ เจอแล้วเห็นไหม มาเจอแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ นู่นอีกต้นหนึ่ง นี่ไงอีกต้นหนึ่งครับ นี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้กำลังบานเลย ต้นนี้กำลังบานเลยครับ มันโทรศัพท์ผมมันเป็นอะไร เนี่ย เนี่ยครับที่สังเกตดูที่ว่าเขาเรียกผักหนามผักหนามอะครับแบบเนี้ย ผักหนาม น่าจะหมดแล้วครับถ้าข้างบนจะมีถ้าตามไปข้างบนก็จะมีน่าจะมีต้นเล็ก เพราะอยู่บนเขาต้นมันจะไม่ใหญ่เหมือนอยู่ไหล่เขา ด้านนี้ก็น่าจะหมดแล้ว ไม่น่าจะมีก็น่าจะมีสองต้นนี้แหละ นี่ครับ พามาเก็บผักหนามนะครับวันนี้ ได้ยอดใหญ่เลย เมื่อวันก่อนเมื่อวันศุกร์นะฝนตกครับ เขาก็เลยบานเร็ว นะครับนำมานะ อุ้ยหัก เอาไปเลยครับเอาไปผัดกินอร่อยดี นะครับผมได้มา เพิ่งจะมานะครับเนี่ยครับผมได้มาในถุง ก็มียอดใหญ่มั่งเล็กมั่ง ก็มียอดตูมมั่ง เนี่ยยอดตุ่มๆแบบนี้ ยอดบนตูมแบบนี้อร่อยครับแต่ว่ามัน มันไม่ได้เนื้อครับมัน มันได้น้อย ถ้าจะเอา ไว้ขนาดนี้ก็มันก็จะบานเนี่ยครับถ้าจะเอาไว้ขนาดนี้ มันก็จะมารุ่นขนาดนี้ตอนแรกมาจะตุ่มๆแบบนี้ครับแล้วมันก็จะมาแบบนี้ สมมุติว่าวันนี้เห็นขนาดนี้ครับพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้เย็นมาก็ขนาดนี้แล้วครับมันโตไว โตไวมากเลยคืนเดียวถ้าฝนตกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนอีกนิดนึงไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าครับ สรุปขึ้นมาข้างบนมีแต่ต้นเล็กนะครับนี่ครับต้นเล็ก ต้นเล็กไม่ไม่มีต้นใหญ่ต้นใหญ่เขาน่าจะตัดทิ้ง นั่นไงต้นใหญ่เนี่ยครับต้นใหญ่เขาตัดทิ้งละ เขามาตัดไม้ครับเกาหลีเขามาตัดไม้ทำอุตสาหกรรมไม้ เขาก็ตัดไปหมดเลยเขาไม่รู้ว่าต้นใหญ่ต้นเล็ก แต่ต้นเล็กๆนี้มันอยู่รอดได้มันก็โตขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะครับ นี่ครับขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาบนยอดเขา ก็จะมาเจอต้นใหญ่อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับต้นใหญ่ของเรา นี่ต้นใหญ่อีกนี่จะเป็น เล็กๆเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนนะครับอีกวันหนึ่งสองวันเดี๋ยวผมมาเก็บใหม่ นี่ก็จะมีอีกต้นนึง ก็จะมีต้นเล็กๆเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนอีกสองวันเดี๋ยวผมจะมาเก็บข้างล่างมันก็มีอีกต้นนะ นี่ครับ ตรงนี้อีกมีต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เก็บได้แล้ว นะครับ เก็บแล้วต้นนี้ นะครับได้มาแล้ว ข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปทางนี้น่าจะมีอีก แต่ ผมไม่ได้ลงไป นะครับ มันก็จะมียอดตุ่มๆแบบนี้ครับเดี๋ยวอีกประมาณสองอีกวันหนึ่งสองวันเดี๋ยวผมมาเก็บใหม่ นี่ครับยอดนะ เก็บได้แล้วยอดนี้ ครับเดี๋ยวก็มันจะมียอดใหม่ต่อต่อขึ้นมาไม่เป็นไร นะครับ มันก็จะมีอย่างเงี้ย นะครับ ผมมองเลย ก็จะมีข้างล่างอีกนะครับเนี่ยครับอีกยอด แต่เป็นยอดเล็ก เนี่ยเยอะแยะเลยครับนะครับ นี่ก็อีกยอดหนึ่ง นี่ก็เป็นยอดเล็ก นี่ก็อีกต้นหนึ่ง โน่นอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งครับ ลงก็อีกต้นหนึ่ง ลงก็อีกต้นหนึ่งครับเห็นนะ นู่นข้างบนก็มีอีกครับ เยอะเลยครับ นี่ก็ต้นใหญ่ครับนี่ต้นใหญ่ นี่สูงเลยสงสัยจะไม่มีใครเห็นนะ แต่ปีกายปีกายผมมาเก็บมาเก็บแล้วตรงนี้ต้นหนึ่ง เหลือเอาไว้ นี่ต้นหนึ่งครับ ลงไปข้างล่างน่าจะมีอีก นี่ก็มี อีกต้นหนึ่ง งั้นคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาเก็บอีก ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับมันน่าจะเป็นเย็นวันจันทร์หรือว่าน่าจะเป็นเย็นวันอาทิตย์ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ผมว่างผมก็เลยออกมา เดี๋ยวแค่นี้ฝาก ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ